ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันพบรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของคนรัก ฉันได้รับการทนุถนอมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ที่มีคนรักที่รักฉันจนสุดหัวใจ ฉันโชคดี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับรักแท้แห่งชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ